ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับโค potegodza นะก็วันนี้จะมีคนมาขอ test clan เนาะผมก็เลยมาทำเป็นคลิปไปเนาะโอเคก็ test clan กันสามฝาไอ้สามตาเนาะทุกคนไม่ใช่สามตาก็คือกันสามตาเนาะน้องเขาก็ ห้าหัวเดี๋ยวน้องไปเป็นโจพลักน้องคนนี้เขาชื่อว่าเอเชียทุกคนก็หรือไม่ก็ใครที่อยากเข้า clan ผมอีกก็ clan ผมว่างนะตอนนี้แต่ว่า จริงอ่ะมันว่างเยอะกว่านี้นะแต่ว่าผมยังไม่ได้เตะคนที่เหลือออกก็คือมันมีคนที่ไม่ได้เล่นแล้วอย่างเช่นคนเนี้ย อ่ะเขาอาจจะไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยคนเนี้ยเขาไม่ได้เล่นแล้วผมก็เลยจะเตะเขาออกแต่ว่ายังไม่ได้เตะเนาะโอเคเดี๋ยวผมค่อยไปเคลียร์ทีเดียวตอนแบบมีคนจะขอเข้าเนาะโอเคก็ว่างอีกแค่3คนนะทุกคนโอเคก็ใครที่อยากเข้า clan ผมก็ทักมาในดิสได้นะไม่ก็ทักมาที่คอมเมนต์ได้เนาะเดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่านเนาะโอเคก็ก่อนที่จะไปดูคลิป test clan นี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยดีกว่าทุกคน3มาเข้ามาดิอ๋อเหรอลืมไปเริ่มละ3 2 1เริ่ม เฮ้ย ไม่ได้การละแย่แล้วพี่ เก่งอยู่เก่งอยู่ ฮันเด้ ตอนแรกคิดว่าจะสวนน่ะไม่สวนด้วยเอาเรียบร้อยเอาเฮ้ย skill ไม่ออกเอาเฮ้ย เรียบร้อย โอเคก็ตาแรกก็จบแล้วเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนดาบไปก่อนเนาะเดี๋ยวเขาหาว่าน่าเกลียด โอเคมาละโอเคพอมา
เออ
เดี๋ยวป๊อปมึงจะพูดทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวมา3อ๋อเฮ้ยตรง ฮันเด้โบ เย่แล้วพี่ อันนี้ เอาเฮ้ยน้องทุกคนน้องเขาเล่นคุยโหดมาก ผมนี่ไม่นับถือเลย ระดับโปรลีกต้องจับตามองเอ้ยไม่ใช่คนละเกม เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย ตึงอยู่ตึงอยู่เฮ้ยเฮ้ย แย่แล้วพี่เฮ้ยบริการละเกือบแล้วเกือบแล้วจะเดินมาทำไมวะเนี่ย อันนี้ เฮ้ย อ๋อ โอเค มันเปิดฮาคิเหรอทุกคนขออนุญาตเงียบๆหน่อยนะมันตึงอยู่ เฮ้ยเย่แล้วพี่ เป็นไปไม่ได้ค่าหัว4 ล้านจะทำกูขนาดนี้เป็นไปไม่ได้จะแพ้4 ล้านละ เฮ้ยมันไม่โดนวะ มันไม่ไฟละมันไม่ไฟละ จะโดน4 ล้านตบแล้วสเต็ปบิดเปิดฮาคีมาหมดเลย อ๋อติด ฮ่าฮ่า อ๋อเจ็บวะนะเจ็บทุกดอกบอกเพื่อนรัก เยียจะสั่งเยียก่อนตายเปล่า เฮ้ยแย่ละ เรียบร้อย โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับตาที่2โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนดาบแป๊บ โอเคทุกคนก็ตาที่3จะหยิบเฟเบอร์มาเนาะมาเอามาดิไปดิ เอ๊ะอ๋อไม่ เอ๊ะ3ไม่เอาติด เจ็บแล้วเราอะแย่ละ เขาโดนเฉย จะวิ่งมาทำไมวะเนี่ย แต่คมกิ๊บเรียบร้อยแตก โป๊ะ โอเคทุกคนก็3-0เนาะโอเคก็เป็นผมให้น้องเขาเข้า clan แล้วกันโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเชิญน้องเขาเข้า clan นี่เขา4 ล้านนะทุกคน4 ล้านเล่นถึงขนาดนี้ถือว่าเก่งละผมเอาน้องเข้า clan แล้วกัน ถือว่าให้ <laughs> โอเคก็ผมเกือบแพ้เขาอ่ะน้องเอา clan เก่าก่อนน้องเอา clan เก่าก่อน เอา clan เก่ายัง น้องอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นู่นเอา clan เก่าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเชิญแป๊บ โอเคทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมนะทุกคนโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะทุกคนโอเคบุยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนโอเคแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมนะทุกคนก็ช้าฟุ้งเนาะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงแถวๆตรงนี้กันโอเค เดี๋ยว player not found เฉยแป๊บนึงนะผมขอ add เขาเข้า clan แป๊บ HF เฮ้ยมันเป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ย ดูดเอาดูดเอาโอเคเชิญเข้า clan ละ โอเคทุกคนก็เจอคลิปหน้าทุกคนบุย